มองหนึ่งพี่น้อง พี่น่ะมองหนึ่งอย่าบอกว่าอันนี้ก็แม่นได้เนี่ย <laughs> สะอ่อนสะอ่อน พี่น่ะ ปาดติโต <laughs> เหงาเป็นเหงาเลยพี่น้อง พี่น่ะ ปาดติโต อืม อืม
Ja, det ser.
อื ม เดิ นไป
Och titta här nere.
เดี๋ยว
Oh, oh, titta här. Oj, oj, jag höll på att trampa på den.
เหยีย บพร้อมโอ้ย บ่ท่วงซื่อๆเหยียบพร้อมตอนนี้ เอ้ย เอายุ่งอย่างมาหลาย พี่น้อง เอ้ย ได้พัดหนึ่งพอดีพี่น้อง นี่จ้ะ
Plocka här.
ไว้น้องสตัน
Här.
โอ้ย ดมบิ๊กนิ้วอะไร
Här.
โอ้ น้องพี่น้องพ่อใหญ่ได้เห็ดขากับบ่ตัด
Och där.
โคนพี่นะ ปาดพี่น้อง พี่นะ พี่นะ อันนี้ก็ดอกใหญ่แล้วได้จ้า นี่อันนี้ก็ดอกใหญ่แล้ว ขยับมาฟังนี่อีกพี่น้องพุ่นนะ พี่นะ นี่ ปาดพี่น้องเบิ่ง พี่นะ อืม ดอกใหญ่แล้วได้พี่น้อง มองนี่ พี่นะ อืม ดอกใหญ่ๆ ยุงก็ได้ตอมหูมิงมิงอยู่พี่น้องเลย งามเลยจ้ะพี่น้อง พี่นะ เอ้ย เสยผมหน้าผากขึ้นเลยพี่น้อง แค่เป็นคนก็ได้ พี่นะ อืม อืม พี่นะพี่น้องเอ้ยขาเงาๆพี่น้อง พี่นะ
Som en stor här.
Vänta, vilken stor. Kan jag se också?
Okej.
ตา ให้ไม่เบิ่งรูปปลาที่ตัว <laughs>
<laughs>
Titta!
Ha? Ja.
Titta!
<laughs>
พี่น้อ ง
Och titta där.
อะอยู่ข้างน้ำอุ่นเถอะนะ
Ja. Ja. <laughs> Jag såg inte dem.
Nej, den också, det är jättemycket.
Mm.
อืม
Bra.
พี่น้อง เป็นเหงาเลยพี่น้องเอ้ย พี่นะจ้ะ ป๊าดขาไหมพี่น้อง อืม ซ้ำขาผู้เก็บเอาโหลดขาบักเป่งๆป๊าดพี่น้องพี่นะ ปัดโทปัดโท พี่นะ ป๊าดอวบคักอวบแน่ อืม ขาอวบอวบขาอวบอวบ โอ้ยมักดอกนี่ดูพี่น้อง นี่นะ โยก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  พาติโถ อืมทำสองนิ้วกะอัด หืม โอ้ยมาจกออกคักแต่พ่อใหญ่ ไปปัดเอาอยู่เฮียนก็ได้ดอก มาดูสแตงออกซะ
Ja.
เสกเก็ต
Matta.
แอนมัตตา ดอกน้อยหรือดอกใหญ่
Nej.
ดอกน้อย
Liten, liten matta.
ลิตเติ้ลมัตตาอืม ได้กำมืออยู่เด้ล่ะพี่น้อง มาเบิ่งแต่เราเก็บเขาก็เก็บอยู่นี่ให้กันละ นี่ เขาก็เก็บอยู่นี่ให้กัน Jag också har liten matta också här. Mm. Jag har också liten matta.
พี่น้อง ได้ดอก กลุ่มละหาหกดอก <laughs> มันดอกเป็นกลุ่มได้จากป้านี่ เจออีกแล้วจ้ะทุกคน มันขึ้นงามงามพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกดอก หกดอกในจุ่มเดียว ขาใหญ่ขาอวบคัก มีเกตอยู่หรอ ดอกน้อย โอ้ได้หลายเติบแล้วได้ละพี่น้อง โอ้ย ดมได้ลองเบียน ฮอนโนก่อนพกกาออกโซดา นั่น
Mm.
เดิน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 
Wow.
เด้ โอ้กลมเนี่ย
Wow, titta vad jag hittar.
หืมว่าอยู่หิตตา <laughs> ว่าหนาว่าอายอีก แล้ว
Ah, vad jag hittar här.
เออ
Se vad jag duktiga ögon jag har. Mina glasögon.
Har du eller? En till! Oj, jättestor! ว้าว ทุกคนแตกมูยุอยู่พี่น้อง เห็นไหม เอ้ย เห็นไหม เอ้ย เห็นไหมพี่น้องเอ้ย เอ้ย เบิ่งมันขึ้นมามันอันใหญ่อะไรมันแตกมูยุอยู่พี่น้อง เห็นไหม ปาดที่โทพี่น้องเลย อันนี้ว่ามันขาตั้งกล่องนี่พี่น้องอาจจะไล่ น่าจักหน่อย เห็นไหม ปาด น้องเลย ดอกใหญ่แล้วเด้ล่ะพี่น้องพี่นะ พี่นะในตะกะตาเห็ดท่านในเหลวไว้แต่เห็ดมืออื่น พี่นะมันจะดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้องเลย พี่นะ เอ้ย เพิ่นลอยใหญ่อ่ะ